สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่มที่ 5 จะมานำเสนอเรื่อง frontal releasing sign frontal releasing sign เป็น primitive reflex ที่สัมพันธ์กับ inhibitory pathway ซึ่งสามารถตรวจพบได้ในช่วงไม่เกินขวบปีแรก เนื่องจาก inhibitory pathway ยังพัฒนาไม่สมบูรณ์ แต่หากมีรอยโรคไปทำลาย inhibitory pathway ก็จะพบความผิดปกติได้เช่นกัน Frontal releasing sign มีการทดสอบ 5 อย่างดังนี้ Palmar Grasp reflex เป็นการทดสอบที่บ่งบอกพยาธิสภาพของ frontal lobe ได้ดีที่สุด วิธีการตรวจจะให้ผู้ทดสอบใช้มือลูบไปตามฝ่ามือของผู้ป่วยระหว่างนิ้วหัวแม่มือกับนิ้วชี้ ถ้าเป็น normal response ผู้ป่วยอยู่เฉยๆ ไม่กำมือทดสอบ แต่ถ้าเป็น abnormal response ผู้ป่วยจะกำมือของผู้ทดสอบ Palmomental reflex วิธีการตรวจจะให้ผู้ทดสอบใช้มือหรืออุปกรณ์ขูดที่thenar eminence จากสันมือไปยังโคนนิ้วโป้ง ให้สังเกตการขยับของ mentalis muscle ที่ปาก ถ้าเป็น normal response mentalis muscle จะไม่มีการ contraction แต่ถ้าเป็น abnormal response contraction of mentalis muscle จะปรากฏ Snout reflex วิธีการตรวจจะให้ผู้ทดสอบใช้อุปกรณ์ถูเบาๆที่ร่องตรงกลางที่ติดอยู่กับริมฝีปากด้านบน ในระหว่างที่ผู้ป่วยหุบริมฝีปาก ถ้าเป็น normal response muscle จะไม่มีการ contraction ถ้าเป็น abnormal response contraction of muscle จะปรากฏ เป็นการเม้มปากขึ้นด้านบน Rooting reflex วิธีการตรวจจะให้ผู้ทดสอบใช้อุปกรณ์ถูจากมุมปากออกไปทางแก้มด้านข้าง ถ้าเป็น normal response muscle จะไม่มีการ contraction ถ้าเป็น abnormal response ผู้ป่วยจะพยายามนำปากมาหาอุปกรณ์ของผู้ทดสอบด้านเดียวกับที่ถูแก้ม Glabellar reflex วิธีการตรวจจะให้ผู้ทดสอบแจ้งผู้ป่วยว่าจะทำการใช้นิ้วเคาะไปที่หน้าผากของผู้ป่วย โดยให้ผู้ป่วยลืมตาค้างไว้อย่ากระพริบตา หลังจากนั้นผู้ทดสอบใช้มือเคาะบริเวณหน้าผากของผู้ป่วยซ้ำๆ ถ้าเป็น normal response จะไม่พบการกระพริบตา แต่ถ้าเป็น abnormal response จะพบการกระพริบตาซ้ำๆ ทั้งหมดนี้เป็นการตรวจ frontal releasing sign วิธีต่างๆ ค่ะ